สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ่อปลาทอดราดเครื่องแกงนะคะ อันนี้เราทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นปลาหัวอ่อนนะคะ ทอดเนาะ แล้วก็อันนี้พี่เจี๊ยบก็ใช้พริกแกงพริกแกงนะคะ ผสมกับกะปินิดนึงผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะ ผัดไปจนพริกแกงหอมนะคะ เติมน้ำเปล่านะคะ โอ้ย ฉุน ฉุนจนต้องจาม แสดงว่าหอมมาก ยิ่งจามมาก แสดงว่าหอมมากนะคะ เร่งแก๊สขึ้นมานะคะ ผัดให้เครื่องแกงละลายเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะปรุงรสได้เลยนะคะ เพิ่มน้ำอีกนะคะ เพิ่มน้ำอีกนิดหน่อยนะ อืม น่ารับทานมาก เราก็จะปรุงน้ำตาลปี๊บนะคะ ตามชอบเลย ชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย นี่แม่ครัวฉุนนะ <laughs> ขึ้นจมูก <laughs> จะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะ แล้วแต่บ้านใครมีอะไรแบบไหนนะคะ
เนี่ยไปตักข้างนอกใส่
อ่า พี่เจี๊ยบใส่น้ำตาลทรายนี้เพิ่มนะ น้ำตาลทรายลินนะคะ น้ำตาลทรายลดความหวาน โอ้ยแถบเบาแก๊สหน่อยก็ดีนะฮะ <coughs> เดี๋ยวแก๊สแรงไปมันจะไหม้เนาะ ยิ่งฉุนมากยิ่งไอมากแสดงว่ายิ่งอร่อยมาก <coughs> แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ตามชอบเลย ชอบเผ็ดขนาดไหน เค็มขนาดไหน หวานขนาดไหนก็ปรุงกันไปตามที่ชอบนะคะ ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ แม่ครัวจะชิม อือหือ รสชาติกำลังดีไหมคะ
ใส่นิดหน่อย
อ่าเติมผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ตามชอบเลยนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นนะคะ พี่เจี๊ยบจะใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ โอเค ตามนั้นนะคะ
เพิ่มเกลือนิดนึง
อืม ใส่เกลืออีกนิดนึง เป็นเกลือชมพูนะคะ จะเป็นเกลือชมพู เกลือดำเกลือแดง
อะไรก็ได้
เกลือเขียว เกลือม่วงได้หมด แล้วแต่ชอบ <laughs> แต่บ้านเราช่วงนี้ดัดจริตนิดนึงนะ ใช้เกลือชมพู
อืม มันมีอยู่แล้วไง
มันดูแบบว่า โอ๊ยไฮโซ
ที่ใช้นี่ชอบไอ้นี่ชอบบิด
เออเออเออชอบหมุน ชอบหมุน นี่กะว่าหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเอาเกลือขาวใส่แล้วมาบิดเอานะ
นั่นน่ะดอกเกลือที่พี่บีให้มา
เนี่ยค่ะ เรามีบ้านเรามีหลายเกลือเนาะ อืม น่ากินนะคะ พริกแกงเนี่ยจะใช้เป็นพริกแกงใต้ก็ได้ พริกแกงเผ็ดธรรมดาก็ได้นะ
ร้อนเลย
แบบไหนก็ได้นะคะ โอ้ย นี่ต้องระวังด้วยนะนี่ มันกระเด็นขึ้นนะคะเพราะว่าพริกแกงเนี่ยเวลามันร้อนจะจัดยิ่งขึ้นมาโดนผิวเนี่ยจะยิ่งร้อนเหมือนลวกนิ้วลวกแขนเลยทีเดียวต้องระวังด้วยนะคะ
แกงกระเด็น
นะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ
ได้ละ
อันนี้ได้แล้วนะคะ
ใบมะกรูดใบมะกรูด
จะเอาอะไรใส่ ใบมะกรูดซอยนะคะอืม จะซอยหรือจะฉีกก็แล้วแต่ถนัดเนอะเนอะ
เอาปลาใส่
แล้วก็เอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ
ดับไฟเลยค่ะ
ภาษาใต้เรียกอะไรนี่
หืมปลารัดเครื่อง
ปลารัดเครื่องปลารัดพริกปลาทอดเครื่อง
ปลาทอดเครื่อง
ได้หมดนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะก็นี่นะกินหมาน่ากินแรงนี่ อืมเล่ตาพี่น้องเออ นี่คนใต้กินข้าวได้เป็นโคมเป็นมังโคมแบบนี้นะร้อยแรงนี่ปลาทอดเครื่องบานชานนี่ เพราะว่าพริกแกงนี่ทำไมอยู่ภาคกลางไม่มีพริกแกงใต้ก็พริกแกงเผ็ดธรรมดาตัวไปเลยร้อยแท้ๆนี่นะกุกข้าวนะสามมังนะโอ้ยเผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็มไอ้ร้อยดิอืมมัน น่ากินแท้ปลาทอดเครื่องนั่น มัน ทำไรได้วะอยากกินแล้วอยากกินแล้ว นี่ค่ะกับข้าวของเราวันนี้นะคะแกงเลียงนะคะปลาทอดเครื่องแกงนะคะทอดมันนะแล้วก็ข้าวกล้องค่ะ